ส่วนปัญหาภัยแล้งในพื้นที่นอกเขตชลประทานภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้เริ่มรุนแรงมากขึ้นนะครับหลังจากที่บางพื้นที่ไม่มีฝนตกลงมาแล้วก็ทำให้น้ำดิบที่ใช้ผลิตน้ำประปาขาดแคลนครับโดยที่จังหวัดมหาสารคามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องใช้รถบรรทุกน้ำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านได้ใช้อุปโภคบริโภคครับ ตั้งแต่กลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่ออำเภอเมืองมหาสารคามนะครับต้องนำรถบรรทุกน้ำขนาดความจุ 5,500 ลิตรไปเติมที่ถังประปาของหมู่บ้านหนองโจดและเติมที่ถังน้ำในหมู่บ้านเพื่อที่จะแจกจ่ายให้กับชาวบ้านกว่า180 ครัวเรือนให้มีน้ำใช้ในครัวเรือนนะครับชาวบ้านบอกว่าเดือดร้อนหนักเลยครับเพราะว่าน้ำเนี่ยไม่พอใช้ต้องตื่นมาเปิดก๊อกน้ำรองน้ำไว้ใช้ช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งตีสองเพราะว่าเป็นช่วงที่ไม่มีคนใช้น้ำและน้ำประปาก็จะไหลแรงนะครับสำหรับหมู่บ้านหนองโจดเป็นพื้นที่ภัยแล้งซ้ำซากครับปีนี้ชาวบ้านบอกว่าขาดแคลนน้ำตั้งแต่ต้นปีเพราะฝนตกน้อยน้ำใต้ดินไม่เพียงพอทางด้านอบต.โคกก่อต้องนำน้ำประปาไปแจกจ่ายให้กับหมู่บ้านที่ขาดแคลนน้ำจำนวน7หมู่บ้านครับโดยคาดว่าสถานการณ์ภัยแล้งจะคลี่คลายในช่วงเดือนพฤษภาคมซึ่งจะเริ่มเข้าสู่หน้าฝน ส่วนที่จังหวัดยโสธรสภาพลำห้วยถมช่วงไหลผ่านบ้านคำเกิดตำบลกระจายอำเภอป่าติ้วปริมาณน้ำในลำห้วยแห้งขอดเป็นระยะทางยาว1กิโลเมตรนะครับหลังจากที่เกษตรกรได้สูบน้ำในลำห้วยไปทำนาปรังโดยเกษตรกรในพื้นที่ต้องการให้ภาครัฐขุดลอกลำห้วยให้สามารถกักเก็บน้ำไว้ทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีครับ